Detox คืออะไร มาจากจริงๆแล้วนะคะ Detox ก็คือคำที่ย่อมาจากคำว่า detoxification ซึ่งความหมายก็คือการกำจัดหรือว่าล้างสารพิษ ดังนั้นเนี่ยเป็นคำที่ความหมายกว้าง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 มากค่ะ ในหมวดหมู่ของการ detox เนี่ยมีด้วยกันนะคะในหลากหลายวิธีมาก ไม่ว่าจะเป็นการ detox ด้วยการสวนล้างลำไส้ การ detox ด้วยการอดอาหารก็ถือเป็นหนึ่งในการทำ detox ร่างกายเช่นกัน บางคนพูดถึงเรื่องของการ fasting บางคนพูดถึงเรื่องของการดื่มน้ำมันมะกอก บางคนพูดถึงเรื่องของการทานเป็นน้ำผักผลไม้ juice fasting ดังนั้นนะคะวันนี้เนี่ยกิ่งขอ scope ลงมาที่ความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้นะคะในด้านของการเป็น detox ด้วยการใช้อาหารเสริมนะคะในกลุ่มประเภทของไฟเบอร์แล้วกันค่ะการ detox นะคะด้วยการใช้ไฟเบอร์ของทางโรงงานเรานะจะเป็นการใช้ไฟเบอร์ชนิดต่างๆค่ะอย่างเช่นไฟเบอร์ชนิดที่ละลายน้ำไม่ละลายน้ำรวมถึงไฟเบอร์ชนิดพรีไบโอติกส์นอกจากนี้เนี่ยยังรวมถึงการใช้โปรไบโอติกส์ด้วยนะคะและยังรวมถึงการใช้สารสกัดอื่นๆค่ะเพื่อช่วยในเรื่องของการส่งเสริมกระบวนการการนำสารพิษออกจากร่างกายไม่ว่าจะเป็นสารพิษที่อยู่ในลำไส้สารพิษที่อยู่ในระบบเซลล์ระบบตับหรืออวัยวะต่างๆให้ออกจากร่างกายค่ะดังนั้นวันนี้ขอขมวดคำสั้นๆนะคะว่า Detox เนี่ยก็คือการล้างสารพิษซึ่งมีหลากหลายวิธีค่ะและที่เป็นที่นิยมและทำได้ง่ายในปัจจุบันก็คือการเลือกซื้อสูตรตำรับอาหารเสริมค่ะมาช่วยในเรื่องของการ detox สารพิษออกจากลำไส้และอวัยวะหลักๆเช่นตับค่ะส่วนว่าการ detox เนี่ยจะขับของเสียออกทางไหนบ้างนะคะต้องบอกด้วยว่าการขับสารพิษออกจากร่างกายเนี่ยสามารถออกทางทั้งปัสสาวะอุจจาระหรือออกทางผิวหนังไปกับเหงื่อของเราก็ได้เช่นกันค่ะ